สวัสดีครับทุกคนผมชนินทร์นะครับและนี่คือรายการคืนนี้กินไรดี EP ที่ 2 ครับผมวันนี้ครับผมก็จะมาทำเมนูง่ายๆครับนั่นก็คือมาม่าครับแต่ไม่ใช่มาม่าธรรมดาผมจะทำมาม่าที่อร่อยที่สุดในโลกครับในโลกของผมนะ โอเคครับมาม่าก็เป็นอาหารประจำที่ทุกคนน่าจะเคยกินหรือว่าผมว่าน่าจะเคยกินแหละวันนี้ผมจะมาบอกสูตรการทำมาม่าของผมนะครับที่ผมกินเองเป็นประจำครับก็ไม่ค่อยมีตังค์ก็กินมาม่าง่ายดีและช่วงนี้ก็เป็นช่วงสิ้นเดือนด้วยครับก็ต้องประหยัดกันหน่อยครับวัตถุดิบก็ง่ายๆครับที่สำคัญก็คือมีมาม่าครับ ผมจะใช้เป็นมาม่ารสต้มยำกุ้งน้ำข้นนะครับอร่อยครับแล้วต้องคู่กับไข่นะครับไข่กับมาม่าน้ำข้นนี่ขาดไม่ได้เลยครับถ้าเกิดแบบงบไม่เยอะก็แค่นี้ก็อร่อยครับแต่ผมจะใส่เบคอนกับไส้กรอกไปด้วยครับเพื่อความอร่อยยิ่งขึ้นครับแล้ววิธีทำทำยังไงครับไปดูครับ วิธีทำง่ายๆนะครับขั้นตอนแรกก็ตั้งน้ำครับผมพอน้ำเดือดก็เอาเส้นมาม่าลงไปลวกครับ เวลารอเส้นมาม่าเดือดผมก็มาหั่นไส้กรอกรอไว้นะครับ เส้นมาม่านี่ไม่ต้องลวกจนเละเกินนะครับเอาแค่ลวกพอประมาณแล้วก็แยกไว้ครับ ใส่ไส้กรอกลงไปลวกครับผมครับแล้วก็ใส่เบคอนลงไปครับอันนี้ไม่จำเป็นต้องเบคอนนะก็ได้นะครับถ้าใครมีหมูสับหมูชิ้นก็ใส่แทนไปก็ได้ครับอันนี้ผมอยากกินเบคอนเลยเอาเบคอนมาครับผมขอใส่กันครับอันนี้ถ่ายอยู่ใส่ไม่ได้ แล้วก็ตอกไข่ลงไปครับตอกไข่ลงไปแล้วก็รอ นี่ครับนี้ที่ผมยังไม่ใส่เครื่องปรุงเพราะว่าบางทีน้ำมันเยอะไปครับต้องเอาออกก่อนครับแล้วค่อยใส่เครื่องปรุงทีหลัง นี่ครับมาม่าที่อร่อยที่สุดในโลกของผมก็เสร็จแล้วนะครับ อย่างที่เห็นนะครับผมยังไม่ใส่เครื่องปรุงลงไปนะครับเพราะว่าเวลาเราใส่น้ำบางทีน้ำมันเยอะเกินครับผมก็ต้องเมื่อกี้ผมก็เอาน้ำออกไปหน่อยให้มันพอดีครับผมจะใส่ประมาณเท่านี้ครับ ให้มันพอดีกับ ขอบเส้นนะครับแล้วก็มาใส่เครื่องปรุงทีหลังครับระดับน้ำนี่สำคัญในการต้มมาม่าครับผมบอกเลยจะจืดไม่จืดนี่ต้องอยู่ที่น้ำเลยครับ แล้วลืมบอกไว้ครับตอนถ่ายผมอาจตอนทำผมอาจจะไม่ได้ถ่ายไว้เยอะนะครับเพราะว่าผมถ่ายคนเดียวครับแล้วมันถ่ายไปทำไปไม่ได้ครับผมก็เลยถ่ายมาได้ไม่เยอะมากครับ นี่ครับใส่เครื่องปรุงแล้วก็คนไปเลยครับ ต้องรีบๆนะครับเดี๋ยวมาม่าจะอืดเดี๋ยวผมอินเสิร์ตให้ดูครับ น่ากินมาก โอเคครับผมมาลองชิมกันเลยครับ นี่ครับ ยอดโคตรอร่อยบอกเลย มันก็มาม่าแหละ <laughs> แค่ใส่เครื่องไปแต่บอกไว้เลยครับว่ามาม่าต้มยำกุ้งน้ำข้นต้องคู่กับไข่ครับถ้าเกิดคู่กับไข่แล้วโคตรอร่อยผมบอกเลยไม่ต้องปรุงเพิ่มเลยครับหรือเกิดใครชอบหวานหรือเผ็ดหน่อยก็เติมไปครับแต่ผมคิดว่าแบบนี้กำลังดีครับ ลองกินไข่ดูครับ จริงๆถ้าเกิดใครมีหมูสับกับไข่อยู่ที่บ้านหรือว่ามีมาม่าอยู่แล้วก็ใส่แค่มาม่าหมูสับแล้วก็ไข่แค่นี้ก็ได้ครับ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับมาทำมาม่ากินให้ดูเฉยครับไม่รู้จะทำอะไรครับก็เลยมาทำสิ่งที่กินประจำให้ดูครับ ได้ครับ โคตรดี โอเคครับผมคลิปนี้ก็จบเท่านี้ครับถ้าเกิดใครอยากลองทำก็ลองทำที่บ้านได้ครับอร่อยครับเชื่อผมผมการันตีเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
Ta-da!